เปิดประโยคเด็ดจากหนุ่ม กรรชัยที่โดนใจคนทั้งประเทศ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 รอบ 3 กลับมาอีกครั้ง จากกลุ่มก้อนคลัสเตอร์ทองหล่อ โดยพบว่าเป็นคนดาราในวงการบันเทิงดังติดกันหลายคน ต่างทยอยออกมาเผยผลตรวจจำนวนมาก และยังรวมไปถึงวงการการเมืองที่พบว่าตอนนี้มีคนติดเชื้อแล้วหลายราย ล่าสุดโลกออนไลน์แห่แชร์ข้อความโดนใจจากพิธีกรหนุ่ม กรรชัย ได้ออกมาพูดถึงเรื่องของโควิด-19 ระบาดใหม่ในครั้งนี้ จากห้องคลับเฮาส์คุณเดือดร้อนแค่ไหนกับโควิด ระบุว่า โควิดติดคนรวยซวยคนจน คนรวยไปเที่ยวไปติดโควิด พอมันระบาดธุรกิจกิจการก็ถูกปิด คนจนก็ติดร่างแหไปด้วย เที่ยวก็ไม่ได้เที่ยวกับเขาต้องมาซวยไปด้วยงานนี้ได้ใจชาวเน็ตและประชาชนคนไทยหลายๆคนเลย เพราะตอนนี้ทุกคนก็ต่างได้รับผลกระทบเดือดร้อนกันเต็มๆ ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ก่อ ท็อปฟอร์มจริงๆคุณกรรชัย คนรวยนักการเมืองมันไม่เดือดร้อน นอนโรงพยาบาลหรูรักษาสบาย แต่คนซวยคือพวกหาเช้ากินค่ำที่ไม่ได้ไปเที่ยวเสพกามกับพวกนั้นเลย มาขอความร่วมมือแกมบังคับ แต่ประชาชนตาดำๆหาเช้ากินค่ำ แต่เซเลบดาราไฮโซคนรวยได้ทุกอภิสิทธิ์ชน คนรวยเที่ยวผับเที่ยวบาร์ใช้ชีวิตประมาท พอโควิดระบาดความซวยเลยมาตกกับคนจน คนหาเช้ากินค่ำ งานนี้บอกได้คำเดียวเลยว่า โอโห ที่ไม่ได้แปลว่าโอโห